พาณิชย์จับมือ 4 ปั๊มน้ำมันช่วยเกษตรกรกระจายมะพร้าวน้ำหอม นำแจกเป็นของสมนาคุณผู้เติมน้ำมันค่ะ กรมการค้าภายในจับมือสถานีบริการน้ำมัน 4 ราย พีที โออาร์ บางจาก และซัสโก้ค่ะ รับซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากเกษตรกรในพื้นที่แหล่งผลิตภาคกลาง นำแจกเป็นของสมนาคุณให้กับผู้เติมน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียง ดีเดย์ช่วงวันหยุดยาว 4-6 ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าของจะหมดค่ะ
ก็ใน ครั้งนี้นะครับก็เป็นการ เข้าช่วยเหลือนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ผลิตมะพร้าวนะครับโดยเฉพาะในเขต 4 จังหวัดนะครับ ราชบุรีนครปฐมนะครับสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามนะครับซึ่งการดำเนินการของทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเราดูดซับไปแล้วเนี่ยนะครับจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยประมาณ 830,000 กว่าลูกนะครับผมและ ในโปรเจกต์นี้นะครับเรามีเป้าที่จะช่วยดูดซับอีกประมาณ 460,000 ลูกนะครับและหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ก็คือความร่วมมือนะครับระหว่างทาง สถานีนะครับหรือปั๊มน้ำมันของเรานะครับทั้ง 4 แห่งนะครับได้แก่ปตท.บางจากนะครับ พีที แล้วก็ซัสโก้นะครับได้ร่วมมือในการที่จะช่วยซื้อนะครับมะพร้าวจากเกษตรกรนะครับในราคานำตลาดนะครับซึ่ง มีเป้าหมายนะครับก็คือประมาณ 80,000 ลูกนะครับซึ่งและจะนำมานะครับ มอบให้แก่ผู้ที่ลูกค้าที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 นี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทางผู้ประกอบการนะครับมาช่วยนะครับลำพัง ภาครัฐก็อาจจะทำเองไม่สำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆปั๊มนะครับและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับถ้าทุกท่านติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้ง4ปั๊มเนี่ยนะครับได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับสินค้าจากเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งต้องเรียนว่าในครั้งนี้เราได้คัดสรรนะครับมะพร้าวน้ำหอมเกรดดีนะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งเอามานะครับในการที่จะแจกให้แก่ พี่น้องประชาชนที่มาเติมน้ำมันนะครับในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 นี้นะครับซึ่งจะอยู่ในปั๊มนะครับทั้งกรุงเทพและปริมณฑลรวมมากกว่า 547 สาขานะครับของทั้ง 4 ปั๊มครับวันที่เราติดต่อเข้าไปนะครับตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ 3 บาทเราเข้าไปซื้อที่ 5 บาท นะครับผมแล้วก็รวมค่าบริหารจัดการต่างๆนะครับเพื่อจะเอามานะครับซึ่ง มะพร้าวที่เราจะแจกนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เราเรียกว่าควันเขียวนะครับผมก็คือสามารถเอากลับไปบ้านแล้วก็เฉาะทานได้เลยนะครับแล้วก็มีการแรป นะครับพลาสติกให้ ดูดีนะครับแล้วก็จะได้ไม่ มีการเก็บอายุได้ยาวนานขึ้นนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าอาทิตย์นี้นะครับราคาก็ขยับขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีคำสั่งซื้อจากตลาดจีนนะครับซึ่งเป็นตลาดหลักนะฮะใน ช่วงที่จะเตรียมสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นปีหน้านะครับผมก็มีคำสั่งซื้อเข้ามาทำให้ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาเป็น4บาทอันนี้คืออยู่บนต้นนะครับแต่ถ้าตัดออกมาทำอะไรต่างๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นแล้วก็เชื่อว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะครับราคาต้องเกิน5บาทแน่นอนครับต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยนะครับ ต้นทุนเนี่ยนะครับ กับจำนวนผลผลิตด้วยนะครับปีนี้ต้องเรียนว่าผลผลิตนะครับมีจำนวนมากขึ้นต่อต้นดังนั้นเนี่ยก็จะไป ทำให้ต้นทุนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้แพงเท่าช่วงภาวะปกตินะครับดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับการที่ราคาขยับขึ้น4บาท5บาทเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นจุดที่เกษตรกรน่าจะพอใจใน ช่วงนี้นะครับแล้วเชื่อว่าต้น ภายในเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเห็น10บาท นะครับอาจจะไปถึง15บาทได้จนช่วงที่ ตอนที่ผลผลิตเริ่มออกน้อยครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคือผลผลิตเนี่ยสมมุติว่าใน 100% เนี่ยนะครับเป็นการบริโภคในประเทศเนี่ยประมาณ30นะครับแล้วก็เป็นการเอาไปแปรรูปนะครับก็อยู่ประมาณ 20-30% นะครับก็คือแปรรูปไม่ว่าจะไปทำเข้าสู่พวกอุตสาหกรรมนะครับไปทำน้ำบรรจุเป็นน้ำมะพร้าวก็ดีหรือไปทำขนมทำอะไรต่างๆก็ดีนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอีก 40-50% เนี่ยก็คือการส่งออก โดยใน 40-50% เนี่ยตลาดหลักของเราคือตลาดจีนนะครับก็คือประมาณ 87% ของไอ้ 50% เนี่ยส่งไปตลาดจีนและจีนเนี่ยชอบรับประทานผลสดแต่เนื่องจากว่าปีนี้นะครับในช่วงที่ ฤดูหนาวนะครับปีนี้มาเร็วนะครับแล้วก็มี อากาศหนาวค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยทำให้ กับปริมาณการสั่งซื้อเนี่ยลดลงนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ส่งผลในด้านราคานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราในฐานะกรมการค้าภายในนะครับเราก็ไม่นิ่งนอนใจเราก็ได้เข้าไปช่วยดูดซับนะครับแล้วก็พยายามกระจายนะครับไปยังส่วนต่างๆนะครับซึ่ง 1,300,000 กว่าลูกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็กระจายไป ร่วมเกิน 800,000 กว่าลูกแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยการมาทำงานร่วมกันนะครับกับทางปั๊มต่างๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะส่งผลให้ ราคามะพร้าวเองนะครับก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นครับครับก็ในส่วนเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลยช่วงของการ ช่วยเหลือเยียวยานะครับตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงของการเยียวยาแล้วก็การฟื้นฟูนะครับเดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับเราก็จะมีการ รวบรวมนะครับจริงๆแล้วเรามีรถส่งไปภาคใต้ทุกวันนะครับวันจันทร์นี้เนี่ยก็จะมีอีกล็อตหนึ่งล็อตใหญ่นะครับร่วมกับทางผู้ประกอบการผู้ผลิตนะครับแล้วก็ห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับในการที่จะส่งของวิธีการส่งของไปยังภาคใต้เนี่ยนะครับเราจะต้องประสานปลายทางก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเรามีอะไรเราก็ส่งไปเพราะว่าบางที่นู่นเนี่ยปลายทางบางทีเขาไม่มีที่เก็บดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ทั้งปริมาณแล้วก็ ประเภทของสินค้าว่าต้องการสินค้าอะไรประมาณเท่าไหร่ในช่วงวันไหนเพราะว่าเวลาเราส่งไปถึงปลายทางปุ๊บเนี่ยเขาจะได้รีบกระจายไป นะครับอันนี้ก็คือช่วงที่เรายังอยู่ใน ภาวะของการเยียวยานะครับซึ่งเราได้ประสานรวมไปถึงเรื่องของการเตรียมการซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดหลังน้ำลดสำหรับเรื่องธงฟ้าเนี่ยเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับในการจะลงนะครับทั้ง10จังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้เขาได้ประสานกับทางปลายทางนะครับว่าเขาพร้อมที่จุดไหนอำเภอไหนนะครับและวิธีลงไปเนี่ยลงไป1จุดนะครับแล้วเรามีรถโมบายไปด้วยนะครับกระจายไปอีก3เขตดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนลงทีเดียวเนี่ยได้4จุดนะฮะแล้วก็จะวนผ่านไปซึ่งคาดว่านะครับตอนนี้ก็มีที่ขอเข้ามาจังหวัดแรกๆก็อย่างสตูลนะครับนครศรีธรรมราชนะครับก็รอทางปลายทางระบุพื้นที่มาให้เราทางเราพร้อมนะครับเรามีการเตรียมของต่างๆทั้งในเรื่องของลดราคาแล้วก็บางส่วนที่เราจะเอาไปมอบ ให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่มาที่งานเพราะเราทราบว่าตอนนี้ความลำบากเนี่ยมันลำบากเหลือเกินนะครับจะให้ซื้ออย่างเดียวคงไม่ไหวนะครับก็บางส่วนที่มอบได้ก็จะมอบด้วยนะฮะคือความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะมีมาทุกวันนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ที่ ขอเยอะเลยก็คือพวกถุงขยะนะครับเพราะขยะเยอะมากนะฮะนอกจากพวกสินค้าต่างๆที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับทั้งอุปโภคบริโภคนะครับของใช้ของรับประทานนะครับของที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านนะครับรวมไปถึงเราได้อย่างที่เรียนนะฮะเราได้วางแผนในเรื่องของการเตรียมประสานกับ พวกห้างต่างๆในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ดีนะครับการที่จะปรึกษาช่างก็ดีและรวมไปถึงอีกเฟสหนึ่งก็คือเรื่องของพาหนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับตรงนี้เราวางเฟสไว้ ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้สินค้าที่ลงไปส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยของกินของใช้นะครับแล้วก็ของที่จำเป็นนะครับก็ต้องคิดถึงสภาพที่เวลาเราไปถึงเนี่ย วันนี้ถ้าจะเอาข้าวสารไปให้เนี่ยนะครับหม้อหุงข้าวก็ไม่มี นะครับไฟก็เริ่มทยอยเข้ามาละเข้าสู่ภาวะปกติแล้วดังนั้นเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่เหมือนพร้อมทานนะครับเข้าไปทานได้แล้วก็อย่าไปสร้างภาระให้เขาจะต้องมานั่นมาปรุงหรืออะไรลักษณะนี้ ครับ
สำหรับของ PTT Station ก่อนนะครับ PTT Station ผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยในช่วงที่เกิดน้ำท่วม หนักๆเนี่ยปิดสถานีไปประมาณสัก30กว่าสถานี นะครับ30กว่าสถานีเนี่ยบางสถานีเนี่ยโดนน้ำท่วมแบบ เรียกว่าเข้าไปในสถานีเลยต้องปิดบริการบางสถานี ปิดเนื่องจากน้ำท่วมรอบนอกนะครับแล้วก็ ประชาชนไม่สามารถสัญจรได้บางสถานีปิดเนื่องจากไฟฟ้าดับอะไรเงี้ยประมาณสัก 30-40 สถานีซึ่ง สถานีที่ได้รับผลกระทบหนักจริงๆก็คือน้ำท่วมเข้าไปแล้วก็ท่วม ตู้จ่ายน้ำมันนะพูดง่ายๆมิดตู้จ่ายอย่างเงี้ยก็มี ไม่ถึง10สถานีนะครับมีไม่ถึง10สถานีซึ่งตอนนี้น้ำลดหมดแล้วนะครับก็สถานีต่างๆเริ่มกลับมา จำหน่ายได้ตามปกติแล้วเหลือ เฉพาะสถานีที่น้ำท่วมหนักๆก็ไม่ถึง10สถานีนะครับก็ค่อยทยอยฟื้นฟูนะก็ ปัญหาอุปสรรคก็มีอย่างที่ท่านอธิบดีบอก ไฟน้ำประปาเนี่ยสำคัญน้ำที่ต้องมาล้าง สถานีต่างๆพวกนี้ก็ต้องใช้ ก็เรียกว่าใช้ พลังจาก สาธารณะเข้ามาช่วยแล้วก็บางทีก็อาจจะต้องไปเอารถดับเพลิงที่คลังน้ำมันต่างๆเข้ามาช่วยก็เริ่มฟื้นฟูตอนนี้เหลือหลักหน่วยแล้วครับที่ยังเปิดไปได้แล้วก็ต้องขอบคุณทางจริงๆแล้วก็คือทาง กระทรวงพลังงานนะครับที่ส่งทีมเข้าไปช่วยตรวจสอบคุณภาพน้ำมันแล้วก็ขอบคุณทางกรมการค้าภายในนะครับสำนักช่างตวงวัดที่ส่งทีมเข้าไป เรียกว่ารอพร้อมที่จะตรวจ คุณภาพของตู้จ่ายนะครับว่ามีมาตรฐาน การจ่ายน้ำมันที่ได้ตามมาตรฐานของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าก็ทีมพร้อมมากต้องขอบคุณทั้งทางกรมการค้าภายในทั้งท่านอธิบดีและทีมงานด้วย
ครับก็สำหรับสถานีน้ำมันบางจากนะครับก็คงคำถามเดียวกันใช่ไหมครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะประมาณ 40 ถึง 30 40 ถึง 50 สถานีนะครับที่กระทบโดยเฉพาะหาดใหญ่ก็มีระดับอย่างที่ทางหลายๆแบรนด์ที่ครับที่เหมือนกันก็คือบางสาขาก็จะบางสถานีก็จะท่วมถึงระดับเกือบหลังคา แล้วก็มีตู้จ่าย นะครับท่วมมิดเลยก็ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูแล้วเรื่องเข้าไปดูแลเข้าไป ดูแลเรื่องอุปกรณ์ต่างๆให้กลับมาใช้โดยเร็วนะครับเพราะว่าเราก็กระทบในเรื่องของยอดขายส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่เรา concern มากๆในเรื่องของผู้บริโภคเพราะว่าหลังจากน้ำท่วมต้องหลังฟื้นฟูเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องการใช้ที่น้ำมันแน่นอนซึ่งบางสาขานี้ก็ อาจจะไม่ท่วมแต่เนื่องจากรถขนส่งน้ำมันไปส่งไม่ได้ก็ต้องปิดการขายไปก็ตอนนี้คิดว่า น่าจะอยู่กระบวนการฟื้นฟูครับคิดว่าไม่เกิน2อาทิตย์3อาทิตย์ก็น่าจะกลับมาขายได้ให้ครบทั้งหมดนะครับก็คิดว่าเราอยากต้องช่วยคนไทยนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรา concern มากๆคือเราคงจะต้องไปตรวจวัดในเรื่องของน้ำมันที่อยู่ในถังใต้ดินเพราะบางทีน้ำใต้ดินที่มันซึมเข้ามามันจะกระทบกับคุณภาพหรือเปล่าอันนี้เราต้อง concern ก็ตามมาตรฐานนะครับของบางจากด้วยนะครับเพราะเราอยากให้คุณภาพเนี่ยมันถูกต้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของมิเตอร์ก็เหมือนกันก็ตามนโยบายของกรมการค้าภายในก็ต้องตรวจให้ตรงตามมาตรฐานด้วยครับ ก็คิดว่าประมาณ2อาทิตย์น่าจะเสร็จครับ
ของ พีที เองก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็หนักๆอยู่ที่เขต 8 นะครับ ก็ยังเหลืออีกสถานีหนึ่ง เข้าใจว่าไม่น่าจะนานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีหน่วยงานภายใน ของเราที่เป็นหน่วยซ่อมบำรุงเองนะครับ น่าจะฟื้นฟูได้เร็ว แต่ข้อสำคัญคือเรามีการส่ง รถของเราเองนะครับ ที่ขนของลงไปก่อนเลยล่วงหน้า จากของ พีที เองลงทั้งน้ำดื่มทั้งหลายเนี่ยลงไปล่วงหน้า แล้วก็ร่วมกับ กรมการค้าภายในด้วยนะครับ ในการที่ส่งมอบ เครื่องอุปโภคบริโภคลงไป ที่สำคัญกว่านั้นเรายังได้ช่วยหน่วยงานทหารในการให้น้ำมันไปอีก 30,000 ลิตรนะครับ ในการเข้าไปช่วยประชาชนด้วย แล้วก็ฟื้นฟูรอบๆ ปัจจุบันเรายังคงส่งความช่วยเหลือลงไปนะครับ โดยไปจุดตั้งจุดบริการที่สถานีบริการน้ำมันเราให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารับการช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะพวกน้ำดื่มเป็นปัจจัยสำคัญหลักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้บริโภคทุกๆวันนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะมีในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็พนักงานเองเราก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อทุกคนได้รับความปลอดภัยและแน่ใจว่าทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ส่วนเรื่องของคุณภาพน้ำมันนั้นนะครับ เราก็ร่วมกับ ทั้งกระทรวงพลังงานเองนะครับ แล้วก็หน่วยงานแลบของเราเอง ซึ่งมีหน่วยงานโมบายแลบเราลงไปตรวจโดยตรงนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพน้ำมันเราอยู่ในมาตรฐาน ไม่มีน้ำปนหรือว่าไม่มีการ contaminate ด้วยอื่นๆใดๆ ก่อนเปิดการบริการแล้วให้แน่ใจเนี่ยเรามีการตรวจเช็คทุกวันด้วยนะครับ รวมทั้งการวัดคุณภาพน้ำมันและก็การเติมเต็ม 5 ลิตรด้วยนะครับ ที่เราวัดเป็นประจำ อันนี้คือเรื่องที่เราทำ เพื่อให้แน่ใจว่าสถานีบริการน้ำมันของ พีที ทุกๆแห่งนะครับ ยังคงได้คุณภาพที่มาตรฐานและรักษาคุณภาพที่สูงไว้ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่ามาใช้บริการที่เราแล้วได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเท่าเทียมกันทุกๆคนนะครับ
ซัสโก้นะครับเรามีก็สถานีบริการไม่ถึง10แห่งนะครับก็ผลกระทบไม่มากเท่าไหร่ตัวทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เสียหายมากแต่ว่าที่เสียหายจริงคือพนักงานนะครับไม่สามารถมาทำงานได้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็เสียหายกันหมดบางคนบอกว่าท่วมถึงขนาดเมตร 70นะอยู่ไม่ได้เราก็ใช้เยียวยานะครับก็คือช่วยเหลือพนักงานนะครับโอนเงินเข้าไปให้ก่อนส่วนหนึ่งให้เขามีกำลังใจในการปรับปรุงบ้านนะครับแล้วก็กำลังดูไล่สเกลว่าแต่ละคนเนี่ยเสียหายมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็ช่วงแรกๆทำให้เปิดสถานีบริการไม่ได้เพราะว่าไม่มีพนักงานนะครับแต่ว่าตอนนี้หลังจากเยียวยาแล้วพนักงานเริ่มกลับเข้ามาได้แล้วนะครับก็เปิดหมดทุกสถานีเพราะฉะนั้นผลกระทบก็ไม่มีอะไรมากก็เหลือแค่เยียวยาต่อไปตอนนี้ก็มีส่งน้ำดื่มเข้าไปช่วยในพื้นที่นะครับแล้วก็มีส่งไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ